สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะครับพบกับแบ่งปันพระเครื่องนะครับนะตอนที่หกหรือเปล่านะครับวันนี้นะฮะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนเหมือนเดิมพี่นะฮะทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับนะมีหลวงพ่อกวยมาให้นะครับพี่ๆนะครับราคาวัดเลยนะครับนะผมเช่ามาเมื่ออ่า ปีที่แล้วนะครับเช่าเมื่อปีปีสองปีที่แล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันพี่นะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะฮะติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะวันนี้ นะ มาให้แบบอ่าแทบจะขาดทุนเลยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมอ่าวันนี้ยังไม่มีพระอ่าพระจับเข้านะครับมาพระจับเข้าเลยนะ เอามาแบ่งปันพี่น้องนะครับคนมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะการันตีพระแท้ให้ทุกองค์นะครับทุกองค์เลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่นะฮะ น่าจะเป็นตอนที่หกนะพี่นะลืมไปครับน่าจะตอนที่หกนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับนะฮะรายการที่หนึ่งกันเลยนะรายการที่หนึ่งครับนี่ฮะ รุ่นสิทธิ์มิหลักนะครับนะของปีก่อนนะครับนี่สิทธิ์มิหลักนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะพี่นะฮะนี่ฮะ การันตีแท้ตลอดชีพครับนี่ฮะ นะครับ ลา อี พี นี้นะครับนะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ นะฮะเช่า อ่า อี พี นี้จะมีค่าส่งแค่บางรายการนะครับ แต่ส่วนอ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับนะรายการนี้นะครับ นี่ฮะ ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะพร้อมจัดส่งนะพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับนะฮะมีกล่องเดิมจากวัดเลยนะครับพี่นะครับของแท้แน่นอนนะครับนี่ฮะขอสองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองครับนี่ฮะ รายการที่สองครับองค์นี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รุ่นสิทธิ์มิหลักนะครับนี่ฮะ รายการที่สองนะครับนะจับมาให้พี่นะครับของแท้แน่นอนพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่สามนะฮะจะมาเป็นกระไหล่เงินนะครับ นี่ฮะจะมาเป็นกระไหล่เงินนะครับ นี่ซีนเดิมในวัดอยู่เลยนะครับ นี่ฮะจะมาเป็นกระไหล่เงินนะครับนี่ฮะ นี่ฮะที่สวยเลยครับ นี่ฮะกระไหล่เงินด้านหลังก็เป็นหนุมานนะพี่นะรุ่นเดียวกันพี่กระไหล่เงินด้านหลังเป็นหนุมานนี่ครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบนะพี่ นะครับรายการนี้จับมาแบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะกระไหล่เงินมีองค์เดียวนะพี่เหลือองค์เดียวนะครับนี่ฮะรายการที่สาม และก็รายการที่สี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สี่นะ นี่ฮะ รายการที่สี่นะพี่นะ นี่ฮะองค์นี้นะเขาเล่นเขาเรียกว่า รุ่นศิษย์มิหลักพี่นะฮะแต่เขามีเขาเรียกว่าย้อนยุคนะพี่นะฮะเหรียญย้อนยุค นะฮะเขาเทียบเท่ากับปีอะไรผมไม่แน่ใจนะครับนะนี่ผมเช่ามาปีเดียวกันพี่นะครับ นะรายการนี้นะเปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะพี่นะ นะฮะมีมาน้อยพี่นะครับผมเป็นคนมาให้มาแบ่งปันเลยพี่นะเห็นพี่พี่เมื่อวานโหอยากได้รูปกันผม ผมเช่ามาอย่างอันอย่างอย่างละรายการเอาจริงพี่ผมเช่ามาอย่างละรายการนะครับต่อมาครับรายการนี้พี่รายการที่ห้า รายการที่ห้านะครับผมขอเปิดคู่พี่นะรายการที่ห้าผมขอเปิดคู่นะครับพอดีมาเป็นอ่าเผื่อไว้อ่าให้เช่าให้ลูกหลานนะครับเหมือนเม็ดยาเม็ดแตงเม็ดกระดุมมาพี่นะครับมีกล่องครบนะนี่ฮะจะมาเป็นคู่พี่เงินทองนี่ จะมาคู่นะครับนะองค์นี้ผมขอร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งให้นะเพราะห้าสิบบาทไอ้ร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งให้พี่คู่นี้ นะครับ ต่อมาครับรายการที่หกครับ รายการที่หกนะฮะขอมาเป็นรุ่นเต่าเจ้าสัวนะครับเต่าเจ้าสัวของลุงหลวงปู่แสนนะครับวัดบ้านหนองจิกนะครับจังหวัดศรีสะเกษเลขค้นเบอร์แปดสองหนึ่งนะครับนี่เต่าเจ้าสัวนะครับ นี่ฮะแรงเล่นแรงเลยพี่นะเขาก็เล่นแรงมากนะครับเต่าหลวงปู่แสนนะครับวัดบ้านหนองจิกนะครับรุ่นเต่าเจ้าสัวนะครับสวยมากเลยนะรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันที่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งให้พี่นะฮะร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งให้นะครับนะสวยจริงพี่รุ่นนี้ นะฮะ ต่อมาก็เป็นงานเลี่ยมกรอบนะครับขออัปเดตงานเลี่ยมกรอบนิดหนึ่งนะพี่ชายนะครับงานเลี่ยมกรอบนะฮะแบ่งปันจับมาแบ่งปันเหมือนเดิมพี่นะนี่ งานเลี่ยมกรอบพี่ นี่ฮะ รายการนี้ปู่เป็นมาเนื้อนวะนำเลิกนะพี่นะนำเลิกด้วยพี่นะรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งให้ฟรีครับสามร้อยบาทพร้อมจะส่งให้ฟรีพี่รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดครับนี่ฮะรายการที่แปดนะครับเป็นนี่ฮะ เลขค้นเบอร์เก้าเก้าเก้าครับนะเป็นพิเศษเนื้อมหาชนวนมวลสารนี่รุ่นนี้อาเรียบกรอบจะไม่มีกล่องนะครับแต่ผมมีกล่องไปให้นะแต่ผมมีกล่องสำรองไปให้นะ นี่ฮะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานพี่นะเลขค้นเบอร์ตองเก้าด้วยพี่นะหลุดหลุดมาน้องจับมาให้นะครับสามร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่สามร้อยบาทเช่นกันพี่นะพี่ตีไปเลยนะครับสามร้อยบาทนี้ค่าจะส่งก็หกสิบเหมือนพี่ซื้อเช่าพระองค์สองร้อยห้าสิบพร้อมกรอบไปพี่นะครับนะสามร้อยบาททุกองค์เลยนะพี่นะต่อจากนี้นะฮะพี่ลองเลือกชมดูได้เลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เจริญพรพี่นะต่อพิเศษเหมือนกันพี่ขวัญถุงนะครับนะเลขคนเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะรายการนี้รายการที่เก้าครับนะนี่ฮะสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่เก้า รายการที่สิบครับนี่ฮะรายการที่สิบพี่นะต่อพิเศษเลขคนเบอร์ตองสามครับสามสามสามพี่นี่ ฝั่งพลอยนพเก้านะครับนี่ฮะรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นรุ่นดวงดีนะครับเลข code number หมายเลขสองสองครับนะรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดให้นะครับพิเศษให้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสองครับเนี่ยรายการที่สิบสองก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันพี่เลข code number สองห้าแปดนะครับนะเลข code number สองห้าแปดนะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่เลข code number สองห้าศูนย์นะครับนะยกคู่ไม่ได้นะพี่ ยกคู่รถไม่ได้นะพี่นะราคานี้สุดๆเลยพี่น้องจับมาแบ่งพี่นะครับนะรุ่นดวงดีนะพี่องค์นี้นะสองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่พี่รายการนี้ฝังเพชรนะซีเซตนะครับเต็มสังกติลงยาแดงพี่เนื้ออันปาก้านะรายการนี้เปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้รายการที่สิบสี่เปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าพี่นะครับเป็นเนื้อทองชุบทองแบล็กโรเดียมนะฮะฝังเพชรซีเซตเต็มสังกติรุ่นหนุนดวงนะครับนี่ฮะรุ่นหนุนดวงนะครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขเบิ้ลพี่หมายเลขแปดสิบแปดพี่เนื้อ สองเค พิเศษนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยพี่นี่ครับรายการนี้ขอที่สามร้อยพี่รายการที่สิบห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกนะครับมาเป็นนี่ฮะ พอาเหรียญมังกรคู่นะครับนะหลวงปู่บุญเลิศนะครับรายการนี้นะฮะ นี่ฮะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพร้อมจัดส่งพี่นะครับ เนี่ยรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้ เลข code number พี่หกเจ็ดสามนะครับนะรายการที่สิบเจ็ดนะครับองค์นี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพร้อมจัดส่งพี่นะฮะ รายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดเป็นสามกษัตริย์นะครับเป็นหลวงปู่ทองคำนะครับอามาโลนะครับเลข code number สองหกเจ็ดพี่รายการนี้สองร้อยบาทพร้อมจะส่งครับ สองร้อยบาทพร้อมจะส่งครับพี่รายการที่สิบเก้า สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าพี่เลข code number สามหนึ่งห้าเลข code number สามหนึ่งห้าพี่นี่ฮะ นี่ฮะ รายการที่สิบเก้านะครับสองร้อยบาทพร้อมจะส่งนะครับต่อมาครับพญาเต่าอัปเดตจากเมื่อวานนิดนึงพี่นะเหลืออยู่องค์เดียวนะครับพญาเต่านะของหลวงปู่บุญรอดปู่รอดนะครับนะหลวงปู่รอดนะพี่นะรุ่นแรกด้วยนะครับนะนี่ฮะ เหลืออยู่องค์เดียวแล้วพี่เนื้อสองกษัตริย์พี่ขอที่สองร้อยยี่สิบไอขอสองร้อยพร้อมจะส่งให้ไม่มีกล่องนะพี่นะหากล่องไม่เจอนะของแท้แน่นอนนี่ครับการันตีเลยนี่ฮะเหลือองค์เดียวนะพี่นะสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาเป็นองค์นี้นะครับเป็นอ่ารุ่นนี้ผมเคยเอามาขายอยู่ผมจับมาไม่มีกล่องนะครับเป็นรุ่นศิลาพรมหามงคลนี่เลขโค้ดทางเบอร์ชัดเจนพี่นะนี่ฮะเนื้อท้องเหลืองผิวลุ้งพี่นะครับ เลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับนะได้มาองค์เดียวพี่นะครับเหลือองค์เดียวนะไม่มีกล่องนะเปิดปกติเปิดอยู่สี่ห้าร้อยนะวันนี้ไม่มีกล่องพี่นะผมแบ่งให้พี่ได้สองร้อยบาทนะครับนะของปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะฮะ ปิดได้ปิดมาเลยพี่นะจัดให้เลยนะครับนะองค์นี้สองร้อยบาทพร้อมจะส่งให้พี่นะมีองค์เดียวนะครับได้ได้มานะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันนะพี่นะ อี พี ที่หกนะครับนะจับมาแบ่งปันนะครับเดี๋ยวจะหาพระสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับสำหรับนี้ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่อุดหนุนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ